โหนึกว่าหลุดเข้าไปอยู่ในการ์ตูนจิบินี่เป็นคาเฟ่ที่คนรักชาและของขายจากญี่ปุ่นเนี่ยไม่ควรพลาด
กับร้าน Spoonful Zakka Cafe ที่ซ่อนตัวอยู่ในสุขุมวิท 32 บรรยากาศ homey มีทั้งชาและของกระจุกกระจิกจากญี่ปุ่นเพียบ
หลายคนอาจจะรู้จักร้านนี้เพราะว่าสโคนเขาดังแล้วก็เป็นขนมโฮมเมดด้วย นอกจากนี้ร้านเขาก็เด่นชามากๆ มีให้ taste note หลายกลิ่นเลยแล้วพี่เขาก็คือแนะนำดีมากใครไม่รู้ว่าตัวเองชอบกลิ่นไหนอะลองมา test กันได้ อย่างกลิ่นเมลอนที่เราดมก็มีความหอมเมลอนอ่อนๆ คือแปลกดีอะคือได้เลือกชากลิ่นที่ตัวเองชอบส่วนอันเนี้ยเราสั่งมาเป็น Earl Grey ก็คือชาใส สัมผัสแรกที่ดูดเข้าไปคือกลิ่นหอมหวานกำลังดี คือวันนี้เข้าใจคำว่าชาญี่ปุ่นมันดียังไงแล้วแล้วก็ได้ลอง test ชาอีกตัวคือมีความหอมเขาบอกว่าชงได้ทั้งน้ำร้อนและน้ำเย็น นอกจากนี้ที่ร้านก็มีของขายส่วนใหญ่ก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย ชั้น 2 ก็จะมีที่นั่งที่จัดนิทรรศการหมุนเวียน มีตั้งแต่ของจุ๊กจิ๊กไปยันเสื้อผ้าแล้วก็มีของขายสไตล์ซากะด้วย แถมที่ร้านยังมีโซนที่นั่งสไตล์ outdoor ด้วย บรรยากาศชิล vibe ดีใครรักชาญี่ปุ่นเนี่ยอยากให้มาลองร้านนี้